พื้นที่ห้าไร่ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ครับ ดกมาก เก็บไปสองรอบแล้ว จะพาไปเดินดูรอบๆสวน ครับ น้องสาวบอกว่าวันพฤหัสหน้านี่เขาจะมาเก็บ คนที่เขามารับซื้อเขาจะมาเก็บนี่ เก็บได้แล้ว รุ่นนี้ เหลืองๆ เก็บได้แล้ว เก็บที่ประมาณสองตัน พื้น สวยๆ ดกๆ ปลูกมาประมาณแปดเดือนแล้ว ผลผลิตเพิ่งออก ก่อนโนรูเข้าสวยมาก มีมะละกอเกือบพันพันห้าร้อยต้น พอโนรูเข้ามา พอโนรูเข้ามา เหลือไม่ถึงพันต้น ไอ้ตรงนี้ตรงที่เนิน ตรงนี้เป็นที่เนิน ปัญหาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ปลูกโดยการยกร่อง เป็นที่เนิน ต้นไม่ค่อยล้ม ตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มหน่อย ต้นล้มหมดเลย เสียดาย ราคาดีด้วย ช่วงนี้ช่วงโนรูเข้ามา ราคาสามสิบบาทต่อกิโล แต่ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเจอหน้าน้องสาวจะถามหน่อย มันสวยมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยเป็นที่เนิน นี่เนี่ยตรงเนี้ย ดูสิ ดูลำต้นมัน ดูต้น โอ้ดกเว้ย ดกจริงๆ ดูพี่น้องดู ตลาดต้องการเยอะ ตลาดต้องการเยอะ มีคนมาขอซื้อเยอะแยะเลย แต่ว่าเห็นน้องสาวบอกว่าเขามีสัญญากับ คนรู้จักกันน่ะ เขาก็เลยไม่ขายให้คนอื่น แม่ค้าในตลาดมาซื้อทีละยี่สิบสามสิบกิโลไปขายในตลาด ตลาดในเมืองสุรินทร์นี่แหละ วันละยี่สิบสามสิบโล สองสามเจ้า พันธุ์ฮอลแลนด์หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ดกมากตรงนี้ต้นสูงด้วย สูงกับสามเมตรอ่ะ อ่ะ สูงด้วยสามเมตรมั้งสามสี่เมตรอะไรโอ้ <laughs> สูง สวยมากสวยมากสวยมาก เป็นอาชีพที่น่าสนใจใครมี ที่ดินเยอะๆสวนเยอะๆน่าสนใจมาก อืม โอ้ดกจริงๆเลยตรงนี้ ตรงนี้ดกตรงนี้ดก กำลังจะออกดอกออกดอกอีกแล้วน่ะ ออกดอกออกช่อ ต้นหนึ่งเป็นร้อยลูกมั้งเนี่ย นู่นนู่นยันยอด โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดูสวยมากสวยมากสวยมาก การให้น้ำ ใช้ระบบแสงโซลาร์เซลล์ แดดออกทีไรน้ำไหลเลยนะ เอ็ม ขุดบ่อเล็กๆบ่อเล็กๆมีผ้ายาง ถ้าไม่ใส่ผ้ายาง น้ำก็ไม่อยู่ มีปลาด้วย เอาย้อนแสงหรือเปล่า นี่ แผงโซลาร์เซลล์ ต้นนี้เตี้ยติดดินเลย หัวเข่า เลยหัวเข่าผมนิดเดียว ต้นนี้ เต็มเลย เนี่ยแถวนี้ต้นเตี้ยแถวนี้ต้นเตี้ย โอ้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยอะ เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองเยอะเหลืองเยอะ สุกหวานหวานมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ น่าสนใจน่าสนใจใครมีที่เยอะๆ ปลูกได้เลย เดี๋ยววันไหนเขามาเก็บ คนที่รับเหมาอ่ะมาเก็บ จะ สอบถาม ว่าเขาเอาต้นมาจากไหนเขาขายต้นละกี่บาท โอ้ ดูกำลัง โอ้เก็บได้อีกเป็นปีสองปีนะเนาะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย พื้นที่ห้าไร่ครับพื้นที่ห้าไร่ ปลูกพันห้าร้อยต้น ปลูกเป็นร่องปลูกเป็นร่อง เป็นร่อง ให้น้ำโดยระบบสายยะสายยาง นี่ การให้น้ำ หัว หัวน้ำหยดหัวน้ำหยด เต็มเลย อ้าวเดี๋ยวไปดูตรงที่มัน โดนโนรู เข้าหน่อยสิมันเป็นยังไง ล้มระเนระนาดเลย อ้าว พี่น้องดู โนรูเข้ามา พังหมด ต้นมะละกอไม่เหลือเลย แถบนี้ทั้งแถบเลย แถบที่ติดทุ่งนา แถบนี้ติดทุ่งนา แถบติดทุ่งนา ดู ตะเกียดินใหม่หมด จะยกใหม่ยกร่องใหม่ ยกใหม่ ดู กำลังออกดอกออกผลกำลังให้ผลผลิต เข้ามาสองวันเองหมดเลย หมดไปครึ่งหนึ่ง หมดไปครึ่งสวน โอ้เสียดายเสียดาย เสียดายไปหลายหมื่น <laughs> น้องเอ้ย ดูครับดู ล้มระเนระนาด ดินมันอ่อนแถวนี้ดินอ่อน เป็นดินทราย เป็นดินทราย ดินมันอ่อนน้ำมากๆมันนี่เลย โค่นเลย ไม่ได้มีอะไรมาค้ำด้วยไม่มีไม้มาค้ำ โอ้เสียดายมาก อ่ะ ดู สวยสวยสวย แต่ก่อนแต่นี้ ที่ผมมาตัดหญ้าก่อนโนรูเข้าอ่ะโอ้โหสวยมากแถวเนี้ย ตัดหญ้าแถวเนี้ยให้วัวกินเนี่ย โนรูก็ออกไป จบเลย กระจัดกระจายเลย <laughs> เอา เดี๋ยว เขาบอกว่าวันพฤหัสหน้านี้น่ะ เขาจะมาเก็บ เดี๋ยวจะมาดูอีกที อุ้ยว่าจะได้สักกี่ตันเนี่ยบอกมันเหลือเกินครึ่งแล้วมาดูแล้วนะ เอาโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ